ค่ะ วันนี้นะคะ อาสาสมัครของมูลนิธิดรกรสุขเกษมนะคะ ได้มาปฏิบัติงานนะคะ อยู่ที่บ้านวังเบนนะคะอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้เราทำอะไรกันบ้างคะน้ำใหม่
ครับน้องอีฟวันนี้นะฮะเรามาเยี่ยมเกษตรกรนะครับเจ้าของสวนแห่งนี้ก็คือลุงแต้วกับ ป้าโหนกนะฮะตอนนี้แกมีแปลงทำการเกษตรมีพืชอยู่หลายชนิดเลยน้องอีฟ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีทางโน้นห่างไปจะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะฮะ
อ่าตรงมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ
ครับตรงที่เรายืนนี่ก็จะเป็นสวนยางพารานะฮะ
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะมีสัก
อืม
อ่ามีสัก
แล้วก็จะมีทางด้านหลังนู้นอีกก็เป็นสักเหมือนกันนะครับแล้วก็
อืมมีสัก
ตรงข้างๆนู้นจะเป็นกระท่อมนะครับ
เป็นกระท่อมอ่ะ
อืม
อืมแกปลูกหลายอย่างเลย
วัน ค่ะ แล้ววันนี้เรามีอาสาสมัครหลายท่านเลยเนาะที่มาร่วมกันปฏิบัติงานอ่ะเดี๋ยวต้องขอ
ครับ ครับเดี๋ยว ก็จะแนะนำนะฮะ
อ่าแนะนำอาสาสมัคร
อ่า ครับ
ครับ ชื่อซีครับณัฐพล สุขเกษมครับ ทำหน้าที่บินโดรนครับ
ครับชื่อนพดลมั่นกนานะครับชื่อเล่นชื่อตีนะครับอ่าทำหน้าที่เป็นอ่านักบินครับผู้ช่วย ครับ
ครับผมก็ธนพัฒน์นะครับมากัสอ่างนะครับก็มีหน้าที่ในการเอ่อ บินเป็นนักบินนะครับในการทำงานในทีมงานแล้วก็อาจจะมีการช่วยในการเป็นผู้ช่วยพิธีกรบ้างนะครับในในภาคสนามนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ลงรายละเอียดว่าใครทำอะไรบ้างก็เริ่มจากผมเลยแล้วกันนะฮะผมเองก็จะมีในส่วนงานที่รับผิดชอบในออกภาคสนามก็คือในการ ใช้ rd สองห้าหนึ่งร่วมกับโดรนปฏิบัติการในการดูแลสวนต่างๆที่ได้รับมอบหมายนะครับจาก มูลนิธิของท่านดรกรสุขเกษมนะครับก็อย่างที่ผมได้ทำล่าสุดนี่ก็จะเป็นสวนสักนะครับแล้วก็ต้นพยุงสวนพยุง ก็ผลที่ได้นะครับก็ดีมากงามนะครับใบแข็งแรงต้นแข็งแรงคือ ในขณะที่ผมพูดเนี่ยก็จะมีการตัดภาพให้เห็นนะครับว่าที่ผมทำงานอยู่มันเป็นยังไงบ้างนะครับจากที่เราถ่ายทำมาจะมาให้เห็นภาพก็ผลสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมทำงานมาเนี่ย ก็ทำให้นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาจากการดูแลนะครับจากทีมงานของท่านดร Sukkasem เนี่ย เยี่ยมยอดมากๆนะครับสำหรับผมครับ ต่อเลยครับ
ครับผมก็ไปบินเอ่อสวนมะม่วงนะฮะแล้วก็ยางพาราแล้วก็ต้นสักนะครับแล้วก็กระท่อมครับ ผลที่ได้ก็คือ ใบเขียวครับต้นดีครับ ใหญ่อยู่ครับ แล้วก็กิ่งก้านสาขาออกเยอะมากครับ
มีคำถามไหม
ครับ
ครับแล้วน้องตีครับมีอะไรเสริมไหมครับ อ่าอย่างน้องตีนี่ก็คือจะช่วยเป็นช่วยช่วยบินใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืมแล้วจากที่สังเกตเนี่ยฮะก็คืออย่าง การใช้ผลิตภัณฑ์นะฮะตัวนี้ที่ท่านดรเอ่อมีการสนับสนุนก็คือจะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชีวภาพใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อืม
ก็ใครอยากรู้นะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้คือผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยก็ลองติดตามในเว็บไซต์นะครับจะมีข้อมูลดีๆนะครับในนั้นจะมีให้ดูเว็บไซต์นี้คือชื่อเว็บไซต์อะไรครับน้องอีฟ
ดับเบิลยู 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 นะคะ dot gon foundation dot or dot th ค่ะ
อืม
เดี๋ยวขอขึ้น pop up ตัวหนังสือนะคะ
ได้ครับอืม
อ่า
ก็คืออย่างวัตถุประสงค์หลักๆของอ่ามูลนิธิเรานะก็ที่อย่างทั้งดรเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ที่ว่าจะเข้าไปช่วยเกษตรกรที่มีปัญหาในเรื่องทำการเกษตรนะครับโดยเน้นเอ่อนวัตกรรมหรือการวิจัยนะครับที่จะช่วยเอ่ออย่างแรกก็คือในเรื่องของการรักษาสภาพมลภาวะนะครับก็คือลดการใช้สารเคมีนะฮะก็คือเป็นโดยเฉพาะให้มีการทำการเกษตรประเภทการเกษตรอินทรีย์นะครับช่วยเกษตรกรในเรื่องของการลดต้นทุนและการเพิ่มผลผลิตนะครับนะฮะ
อ่ะก็เน้นไปในทางเกษตรปลอดภัยนะคะ
อ่า
อืม
วัตถุประสงค์ของมูลนิธินะคะ ก็มีการอบรมนะคะ ให้ความรู้นะคะ แล้วก็แนะนำเทคนิคนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีนะคะสำหรับภาคการเกษตรเนาะ
ใช่
ค่ะ
อืม
ทั้งนี้เมื่อเกษตรกรเนี่ยมีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีสามารถลดต้นทุนก็จะก่อให้เกิดรายได้นะครับโดยเฉพาะถ้าการใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้ที่ยั่งยืนนะครับแล้วจะส่งผลไปถึงภาคระดับครัวเรือนและภาคเอ่อในระดับประเทศต่อไปนะครับ
ค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูกอะไรอยู่หรือคนงาม ด็อกเตอร์กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดีเมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี